สวัสดีครับ วันนี้ร้านนครทรัพย์ยางยนต์นะครับ พามาชมตัว ล้อ เวสปอร์ตนะครับลาย TC105X นะครับ ตัวนี้เป็นขอบ 18 นิ้วกว้าง 8.75 off 35 งานล้อเบา Flowforming ออโต้ออปชั่น นะครับผมตัวนี้ เป็นล้อเบานะครับ สีจะเป็น Hyper Black หรือว่ารหัสจะเป็น DGM นะครับผม รหัส DGM ก็ออก Hyper Black นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูใกล้ๆนะ งานโคตรสวยมากๆเลยนะครับ ของจริงมันจะมีเหลือบ โครเมียมออกดำๆนะครับ ตอนนี้เป็นการชุบโครเมียมทั้งระบบเลยนะครับ ทั้งใบเลยนะ ทั้งใบเลยนะครับ แล้วก็มีปั๊มเลยครับ ปั๊มทั่วไปเลยนะ ของตัวโมเดลตัวนี้นะครับ เห็นไหม มีครบทุกจุดที่จะต้องปั๊มเลยนะครับ ความลึกของล้อตัวนี้นะครับ ตรงนี้เลยนะ จนออกมาจนถึงตรงเนี้ย ต้องมีนะ ไม่ต่ำกว่านิ้วครึ่งถึง2นิ้วนะครับ ตรงเนี้ย ลึกมากๆเลยนะครับผม สีจริงมันสวยมากนะ เป็นออกแบบชุบโครเมียมเลยนะครับ ราคาก็อยู่ประมาณ 26,000 บาทนะครับล้อตัวนี้ 26,000 บาทนะครับ เป็นล้อเบา Flowforming นะครับ ราคาป้ายจะอยู่ที่วงละ 8,800 บาทนะครับ ราคาป้ายนะครับ 8,800 บาทนะครับ ต่อวงนะครับ สวยมากๆนะ มิติของก้านนะครับ จะเป็นก้านที่ค่อนข้างมีความ หนามากๆเลยนะ แล้วก็ก้านจะมีการโค้ง องศาโค้งนิดนึงนะครับ แต่สังเกตได้ว่าตัวก้านก็ยังอยู่ในขอบล้อนะครับ ตัวขอบล้อจะมี2มิตินะครับ ตรงนี้ มี2มิตินะครับ มันเป็นดีไซน์ของล้อตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราขับไปขูดฟุตบาทหรืออะไรพวกนี้ มันก็จะช่วย save ได้มากๆเลยนะ แล้วก็ซ่อมแค่คิ้วขอบเอานะครับ ก้านไม่ต้องไปซ่อมมันเพราะไม่โดนนะครับ ก้านดูจากข้างหน้านะครับ จะเป็นทรงเพียวเล็กนะครับ TC105X จะเป็นก้านเพียวเล็กๆนะครับ ถ้าเป็น TC105N ก้านมันจะแบนนะครับ สวยมากๆนะ ส่วนในส่วนของ Flowforming มันก็จะมีเส้นพวกเนี้ย เห็นไหมสังเกต มันจะมีเส้นการรีดเบา เป็นการรีดล้อนะครับ จะเห็นชัดเจนนะครับ เป็นเส้นรีดนะครับ ไม่รู้เห็นหรือเปล่านะครับ ตัวนี้คือ Flowforming น้ำหนักค่อนข้างเบานะครับ ตัวนี้ ถ้าอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ เข้าไปดูที่ Facebook AOW หรือได้เลยนะครับ มันจะมีรายละเอียดค่อนข้างที่จะ ลึกกว่านี้นะครับ ตัวล้อประกัน 10 ปีนะ นี่ก็จะเป็นระบบ การทำการผลิตของเขานะครับ มีป้ายมาให้นะ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกแล้วกันนะครับสำหรับใครที่ขับรถ 5 รูพวก Honda Civic CRV HRV Camry อะไรพวกนี้ หรือกระบะนะครับ ที่แปลงดุมเป็น 5 รูหรือ Revo อะไรพวกนี้ใส่ได้หมดเลยนะครับ ล้อไม่ล้นนะครับ สนใจสอบถามได้เลยนะครับ ที่นครทรัพย์ยางยนต์นะครับ 0945409999 สวัสดีครับ